มาเร็ว อืม
ทำไม เปื้อนจนน่ะ
อืม
ไอดิน
โอ้เด็กน้อยเล่นน้ำ
ดิน มันสำรวจดีจังเนาะ
อืมแล้วมีคนเขียนพงเขียนอะไรนะ
ฮะ
ถ้าใครมาเขาจะเขียนกับพื้นพื้น
เขียนไม่ได้มันก็ละลายสิ
มีไหม ถ้าไม่ อืมรอยตีน อันนี้มีรอยเขียนไหมเนี่ย
อืมนี่รอยตีนหมา
หรือมันเกิดจากอะไรเกิดเชือกดึงนี่ เกิดโอ้ นกกระยาง
เขาก็พกต้องหาถุงนี่เก็บขยะ เออกินน้ำเลย ดินเออน่ะกินหอยนี่ โอ้ยเหี้ยไข่
เออโอ้เออโอ้โห
โอ้จะกล้ากินไม่บอก
เออ
ฮะ ฮะพนม
โอ้มันเป็นเวิร์กดี
หอยดิ
อืมหอยกิ๊บกี้อะไรที่เขาไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าหอยอะไรนางรมน้ำจืดนี่
นี่ไงอย่างเงี้ยเลย
อืม
มันเป็นพวงเลยนะ
อ่ะเป็นพวกนู่น
มันกินไม่ได้หรอก
ฝั่งนี้มันเป็นต้นยูคาเก่าอ่ะที่ตัวน้ำท่วม
เป็นไอ้นี่เลย
อืม
เป็นดอกไม้เลย
อะไรเหมือน เอาไปแต่งกันคือสักอย่างเนาะอีกเนาะ มันเหมือน
เนี่ย มันเหมือนไอ้นั่นดอกไม้
เออ เออเหมือนต้นออกสวน
อืม เนี่ย
เหมือนสวนสามใบ
สวยดี
อืม
หอยและหิน
อืม ปูมันขึ้นนี่อะไรอีก เขาขุดปูอยู่นะ
ดูมันขึ้นแค่นี้ว่าเต็มเลย
อืม
เสียงประทัดอะไร
เขาเปิดเพลง
เสียงมอเตอร์ไซค์ นี่มันไม่รู้จะถั่ว
อืม
ไอ้นั่นบา